แล้วบ่ผัวใหม่น่ะ คันว่าหาบ่ทันได้ข้อยสิติดต่อผู้บ่าวไทยให้ บ่ทันละมีไผเลาอยากได้ใหม่
อืม
ก็เลยติดต่อให้เลา
ได้ใหม่แล้วมัน
เออ
ขาดดนละ
เออจะสั่ง
เออนะ <laughs> ขาดด้นแล้วเลาอะ
เออมาแรงก็ไม่ได้มาอีกแล้วเออเนี่ย
เออ
ฮะ <laughs> เอาเนาะถ้าว่าถ้าว่ามีผู้บ่าวทางฝั่งไทยเพิ่นติดต่อมานี่ถ้าว่าค่าดองนี่สิเว้าเท่าใดเด
หมื่นเดียว
เออเอาบ่หลายเนาะ
อืมเอาบ่หลายดอกหมื่นหนึ่งก็
หมื่นหนึ่งก็พอแหละเออ
เออเอาอะไรแรกเหรอ
พอ
ฮะเอาสบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาเอาบ่าวสุก
เออมาแล้วมีรถเมื่อ
เพราะว่า เออเออเพราะว่าเมื่อวานนี้ชวนเมือก็บ่เมือเพิ่นว่าเพิ่นสินอนอยู่นี่เนาะเออ
เดี๋ยว เออนอนนำลูกดอก
บัดแล้วเพิ่นว่าโทรให้ข้อยมาเอาเพิ่นน่ะว่าสิเมือเอง
เออไอ้นายเราไปอยากให้อยู่เฮิง
เออ เพิ่นบ่อยากให้อยู่เฮิง
โดย
เอออืมๆ
เออจากลา
ก็โทรให้ข้อยมาเอายากข้อยอีกเออ
เอาก็มาแล้วอยากเมื่อนะ
อยู่เฮิงๆก็บ่ได้เนาะ
เออคืนเดียวก็พอแล้ว
ฮะ
เออคืนเดียวก็พอแล้วนะเออ
คืนเดียวก็พอแหละอื
โดย
มเป็นจั่งใดซะมาว่าแก้เสื้อแก้แพรมาใส่แพรขาวม้าบาดนี้ฮะ
จะเป็นไง
กำลังเฮ็ดเวียกแล้วบ่
เออ ไอ้นายเดี๋ยวตามไปเลยเลยเลยจากลา
ฮะ
เวียกอิหยังล่ะ
<laughs>
เออประเทศยังดอกเออตื่นแต่นอน
เออตื่นแต่นอนน้ำบ่ทันอาบอืม
โอ้ เอออยากเมื่อแล้ว พอแล้วคืนเดียว
พอแล้วเนาะเออกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะ
เออไม่ต้องกินนะ
ทันกินโอ้สาวเข็มก็บ่แต่งให้ผัวกินแหน่เนาะ
บ่แหล้ว
เออเฮ็ด
ให้เรามากินนำเจ้า
อืมเฮ็ดให้บ่าวสุกอดข้าวอดน้ำแล้วเด้นี่
โด
เจ้าก็บ่หานบ่ขอกินนำเลาน่ะ
อันนั้น เออก็หันนั่นแหละ
อืม
เออตื่นช่วย
เออตื่นสายแล้วบ่หานกิน
โอ้โอ้ยนายมาตื่นก่อนตื่นมาบอกเห็นละ
เออตื่นมาบ่เห็นล่ะ
เดี๋ยว
เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี้นอนกับไผฮะ
นอนกับไผ
เออนั่นไฟดอก อันนั้นลูกอะไร
อืม
นอนนำลูกบ่
นอนนำ
เดี๋ยว
แม่นบ่
ลูกเพิ่นนั่นแหละ
เออนั่นนักข่าวดอก โอ้แม่
แม่นบ่นอนนำบักเฒ่า
แม่เธอกับปล่อยจอย
<laughs>
เฮ้ยจะเจอกันพอ
บ่
เดี๋ยว
ถือกันพลอยเจาะอยู่
เดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
อันนั้นเอ้ย
บ่มีโอกาสพอดีบ่แม่นบ่เดะ
เพิ่นจักร้อยอยู่ดอกเพิ่นโอ้ยไผสิให้ไก่เนาะเว้า
บ่ เออ
เออคืนนี้โอ้ยพี่เคาะประตูเป็นปักปักมันมาเปิดนะ
เออ เออแม่นบ่เอ้ยแผนสูงเนาะ
เดี๋ยว เอออยากเยอะอยากพี่เลยนอนกับ
เออ
แฟนเพิ่น
บักสาว
อืมย้านผีนอนนำลูกยังสิย้านผี
ย่าเลย เออนอนทำไมมันแค่ไหน เออเรียนหนา
บ่
เดี๋ยว
อืมนอนนำแม่มันไคแหน่
นอนนำแม่
เดี๋ยว
อืมเมียเพิ่นก็บ่ให้นอนหลายมื้อเนาะ
เดี๋ยวโอ้ยเราอยู่คนเดียวนะ
อืมเพิ่นให้อยู่คืนเดียวเปลืองข้าวเปลืองน้ำเพิ่น
แต่แรกนั่นล่ะ
อืมน้ำบ่ได้มาดำช่อยอยากมานอนกินข้าวซื่อๆเอ้ย
อืม
เออเพิ่นก็บ่ให้อยู่แล้วเนาะ
โอ้ยพอเราปริมาณนะเอ้ย
อืมเพราะเพิ่น
โอ้บังเอิญมาอีกแล้ว
ฮะ
เฮ้ยก็มาอีกแล้ว
สิเมือเฮ็ดหยังซั้นน่ะ
อ่ะ
เออก็อยู่หลายๆมื้อโลด
เออเมื่อแล้วเราว่าไปมือ
อืม คันว่าผัวเลาบ่มาก็อยู่ได้หลายมื้อ
โดยโอ้ไปมาเลยแล้วเราว่าหาพวกใหม่
ถามเพิ่นอยู่บ่ล่ะเพิ่นหาผัวใหม่ให้ได้แล้วบ่
เฮ้ยว่านะไอ้นายทางมันโลเลยเลย
ฮะ
อืม
เพิ่นว่าสิหาใหม่นะ <laughs>
เออเราไปหาดอก
ได้ ก็เลาเว้าว่าสิหาผัวใหม่ เจ้าก็หาให้เลาแหน่ติล่ะ
เออไปหาดอกอันนี้เลย
ฮะ นี่เด้
เออเด้อ
นี่ดิ
เลาสิเอาบ่ของเก่าแล้วอะ
โอ้เอาแล้วเหรอ
เออ
บ่
เดี๋ยว
แล้วบ่ผัวใหม่น่ะ คันว่าหาบ่ทันได้ข้อยสิติดต่อผู้บ่าวไทยให้ อืม
ยังมักแล้ว
แฮ่งมักบ่เออ
เออไอ้นายนี่ย่อนะ
ฮะ ก็เลาอยากได้ผัวใหม่เนาะก็เลยว่าสิติดต่อให้เลาบ่อึดดอกผู้บ่าวไทย
เออ เออพอมาไทยก็ยังว่าโลเลยเลยหาอันนั้นอันนี้ให้
เออ อืมมีแต่คนหล่อๆ
เออ
อืม
เราหายเราหาย
หายแล้ว
ให้หยังเจ้าก็
เออมาอยู่นำกันยังว่าโลเลยเลยนาย
มีเมียสองคนแล้วสิไปหาหยังเนาะเออ
เออ
เลาก็ บ่ทันละมีไผเลาอยากได้ใหม่
อืม
ก็เลยติดต่อให้เลาเออ
ได้ใหม่แล้วมัน ขาดดนละ
เพิ่มจะสั่งเออมาแรงก็ไม่ได้เมื่ออีกนะ
เออนะ <laughs> ขาดด้นแล้วเลาอะ
เออ
ตอนนี้
ฮะ <laughs> เอาเนาะถ้าว่าถ้าว่ามีผู้บ่าวทางฝั่งไทยเพิ่นติดต่อมานี่ถ้าว่าค่าดองนี่สิเว้าเท่าใดเด
หมื่นเดียว
เออเอาบ่หลายเนาะ
อืมเอาบ่หลายดอกหมื่นหนึ่งก็
หมื่นหนึ่งก็พอแหละเออ
เออเอาอะไรแรกเหรอ
พอ
ฮะ
เออไปใครนะอีเมลอะไรมาแต่
แต่งจังได๋อยากอยากเอออยากได้ผู้บ่าวไทย
เจ้าสิแต่งจั่งใดเจ้ามีเมียล่ะ
เออปะได้แม่ตัว
เออ
เออเอาเลยนะ
บ่าวสุกก็เว้าไปเลย
เออ โดย
อืม เว้าเรื่องค่าดองแล้วเพิ่นสิไปขายนาแม่มาใส่เพิ่นได้เด้อทุกคนเอ้ย
เออ
อืมมีแต่ว่า พู้นแหละ ผู้บ่าวทางฝั่งไทยบางเทื่อเพิ่นถูกอกถูกใจสาวเข็ม เพิ่นก็สิทักมาหาได้ค่าดองเพิ่นก็เอาบ่แพงนี่
เอ้ยนายนึกว่าไปสุทิศแสดง
อืม <laughs>
เพื่อนไปสั่ง
เป็นแนวใดร้ายซะบ่
เออก็ยังหายแล้ว
เออ
โอ้ใจไม่ได้
เป็นแนวใดเมื่อคืนนี้ได้จักดอก ซะมาว่าอารมณ์บ่อยากค่อยดี ฮะ
บ่ได้พอดอกแหล้ว
บ่ได้พอดอก
แนวนอนนำลูกอะ
เออ
นอนนำลูกเพิ่น
เออมันจะนั่นบัตรป้าแม่มันอะไรแม่มันหลอกประตูปะ
บ่ <laughs>
หัวในหูเนาะไว้สิให้เขา
เออเพิ่นบ่ให้เข้าเด้อเด้อ
อ่า
เออ
อืมถ้าว่าขาดด้นแล้วก็บ่ปล่อยโอกาสนี้แน่เนาะ <laughs> เออ
บ่บ่บ่อยากได้ของใหม่
อยากได้ของใหม่
เออไอ้ไหนน่ะมันเลย
เออ <laughs> บ่สุกมันเป็นของเก่าแล้วเนาะอืม
อืม
เออเขาเกาเค็กคักนะหอเก่งนะ
บ่
โอ้ย
เก่าก็ยังคักเนาะ
เก่งโพดเก่งโพด
เออเก่งโพดบ่มักบ่
อืม
อืม <laughs> ไปเมื่อบัดนี้
เมื่อว่าน่าจะติดต่อประวัติไทยให้เรา
ฮะ
เออยันเอาประวัติไทย
บ่เมื่อ
เออว่าน่าอยู่นี่แหละ
เออ เพิ่นบ่เมือทุกคนเอ้ย
อืม
เอาไปมาดาวก็มานาอย่าเราเอาปไทย
เมือแล้วสิเฮ็ดจั่งใด อืม
ย้านเอาก็เอาเงินมาโปงให้ข้อยติ
<laughs> เออ
หมื่นหนึ่งมีบ่ล่ะ
เออ
ย้านแต่บ่มีปัญญา
เออมีแล้วเออใครนำหมดไอ้แม่บ่ได้อยู่เหือน
อืม
เออปีนาบ่ได้บ่นะ
ไปมื้อนี้แล้วแหละไปมื้อนี้แล้วแหละ
เออ
มีปัญญาบ่
เออโอ้
เอามาโป่ง
อืม
ปีนาบ่ได้บ่นาง
เดี๋ยวนี้
บ่แหละ
เออ
อืม
มันเหิงโพดยังอยู่ผู้เดียวแต่เหิงเลยนี่
เออน่ะ <laughs> เพิ่นนี่อยู่ผู้เดียวแต่โดนแล้วไดเออ
ไปขายมื้อนี้โลด เอามาปงเป๊ะโลด
ปนหนังเมื่อนะ
ฮะ
โอ้มาใครนานะ
<laughs> สิมาขายนาเออคันมีมาโป่งให้เพิ่นนั่นได้อยู่ต่อได
เออยันละเออยันเอาปวดไทย
อืมเออถ้าว่าข้อยก็สิหาให้เลาแหละเพราะว่าเลาก็ขาดมา
อืม
เออ
โดนแล้วเลาว่ะ
มามาซะขอไปเอาผู้บ่าวไทยเด้อ
อืม
อืม
เออไอ้ไหน
สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เออมาใครหน้าแล้ว
สิมาขายนาบ่เออมาขายนามาขอเมียอีกเนาะ
เออ
อืมไปไปขาย
เอาไปขายเพิ่นละ
หมื่นหนึ่งเออ
เออหมื่นหนึ่ง
มีแต่อยากลอย
เออหมื่นหนึ่ง
เออ
เออ
เท่าไหร่นางหมื่นหนึ่ง
ได้ยินบ่ล่ะเมียจะเว้า
มีแต่อยากลอยซื่อๆ
มีแต่อยากลอยเออ
เออคักแหล้ว
เออ มันจะจากไรดอกไอ้นายเออมาหาดูข้าเจ้ามาแล้ว
แม่นบ
เออเท่าไหร่นางหมื่นหนึ่งอะนะ
่ หึ
เท่าไหร่หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งกะ
หกล้านปลายพุ่นเด้อเจ็ดล้านแล้วเด้
เออหกล้านปลายพู้นแหละ ให้เจ็ดเลยก็ได้แล้วว่ะ
เออเออเอาแปดเลยเอาสิบเลยแล้วนะ
เอาสิบเอามาสิบเอามาสิบแฮ่งดี
ให้สิบบาทเลยนะนะ
ให้สิบล้านเลยเออเรามีเงินเด้อเออ
เออสิบล้านเลยเออแนวนั้นแหละแฮ่งดี
เออจะเราพายุนำจะเราเอาปวดไทย
มาขายแล้วเด้อมาขายมื้อนี้โลด
อืม
เออไอ้นายแต่ฮอนเออไอ้นายเนี่ยขาดโดน
หั้นเด เรา เราขาดด้นแล้วเออ
ใจฮ้อนแล้วเว้ยเออ
เออ
ขาดโดนมันก็ใจฮ้อนเลย
เราขาดด้น <laughs> เพิ่นใจร้อนแน่
เอา
เรา เราลืมเบิดแล้วบ่จักท่าทาง
เออกูไม่ลืมดอก
<laughs> ว้ายเราขาดด้น
ข้อยลืมเบิดแล้วข้อย
บ่เออว่าเจ้านั่นแหละแต่บ่าวสุกเราบ่ลืมดอกอืม
อ่าบ่สุกแล้วเราเฮ็ดตลอด
เออเมียเราสองคนผู้ท่าอยู่เรือนพู้น
อืม
อืม
ข้อยเลยอยู่ผู้เดียว
คืนหนึ่งสิบแปดเทื่อพู้นเลยเด้อ
เดี๋ยว
สาวเข็มก็ขาดด้นนะ
คอดำคอแดงอยู่บ่
เออเออนะ
ไอ้นาย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คอเพิ่นบ่ค่อยอันนั้นดอกมีแต่คอเมียเพิ่นเดี๋ยวนี้
เออไปเปลี่ยนกัน
เออ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันกินเพิ่นว่า
แต่ม่วน แต่ม่วนเนาะ
อืม
เออไอ้นายนี่เราจากมัว
เอาข้อยบ่มักเด้อแบบแต่ข้อยข้อยบ่มัก
เออ
ข้อยบ่มักแนวคนอายคน
<laughs> อืมไปขายนามาแต่ง
อืม
โดย
อืมพาเอาไปขายเพิ่นว่าสาวเข็มก็เพิ่นว่าขาดด้นแล้วได้นี่
เออพออะไรเออยันอันนั้น
ฝากไปขายใจ
เออ
เออยันเราเอาปวดไทย
ฮ้อน
อืมเพิ่นสิเอาผัวไทยปะได้ถ้าว่าเจ้าบ่มาง่ายเพิ่นบ่ได้ท่าได้
อืม อืม
โดย
อืม
บ่ท่าแล้ว
เออเมื่อเมื่อแล้วเมื่อบ้านไปแล้ว
อืม
เอาแล้วเมื่อแล้วเด้อเอาแล้วเมื่อโหลดมื้อนี้
เออ
โดย
ไปขายแล้วก็พาเอามาหาเราไวๆ
อืม
ไปบัดนี้เมือ
เอาไปจากเมืองประดาน
เออแฮะ
ฮะ
เอาไปจากเมือง
บ่อยากเมือเลยสิได้เงินมาแต่งใหม่ล่ะ
<laughs> ได้สิได้เงินเนอะ วันนี้
เอ้ยกันเราไปหาผู้บ่าวไทย
บ่ไปดอกถ้าข้อยบ่ติดต่อให้เลาบ่ได้ดอก
อืม
เออเมื่อแล้วนะใครนา
เออ อืม
ฝากไปเอามาเงินสิบล้านนะ
เออหากินเป็นบาทเลยแล้วนะ
<laughs>
เด้อ
ให้สิบเอ็ดล้านเลย
อืมเอ้า
โดย
โอ้ใจใหญ่เนาะ
เท่าได้ หลายแห่งดีเลย
เออ
มีคำพร้อมแห่งมัก
เออขับรถคืนเลย
<laughs> มีแต่คำบ่คืน
เออวันนี้ต้นหนาว
เออสิคำเบิดคืน
มีแต่คำบ่คืนบ่เอาแล้วตัวน่ะบ่เอา
เด้อ
เออ
แล้ว
เออนะ
โอ้ขับใจนะ
สร้างว่าเนาะ
เด้อ
ไปกับมีตัวนั้นบ่
อืม เอาคำเบิดคืนหั้นแหละเนาะ อืม
โอ้ยทับแต่งแล้ว
พอได้ม่วนนำกัน
เด้อ
ต่างคนต่างม่วนอืม
อืม
เอ้า มีแต่ว่าสิเมือบ่บัดนี้
บอกใครหนาวแล้ว
เออไปเมือบัดนี้
อืม
มีแต่ว่าคลิปของเราคือสิจบแต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะสิพาบ่าวสุก เพิ่นไป
เอาปิดกล้องหน้านะ
ฮะ
ปิดหน้าก่อน
เออปิดจะปิด
หวยไปเอาเงินก่อนเด้อสิสิยับเข้ามานี่นี่ได้
เออ
เออปิดหน้า
เอ อ
<laughs> เออ บ่ได้เงินก่อน
เผาลุกเผาไปไขหน้ามาแต่งจะยับเขา
เออ เออแม่น
อืม เว้าเรื่องอันนั้นให้ยับเขายับเขา
เออ
บ่ได้เรื่องได้เจ้านี่
มือไวได้เพิ่นมือไวได้
ปิดหน้านะเออ
เออแม่
<laughs>
ฮะ
เออนะ
เอ้ามีแต่ว่าพ้อกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะนี่ก็สิพาบ่าวสุกเมื่อไปขายนาอืมเอ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
เพราะขนาดอะไรจะเราปลอดภัย